วันนี้ เราจะมาทำไก่อบฟาง
ไผมาห้องอย่างอยู่นี้
วัตถุดิบ พริกไทย ตะไคร้ รากผักชี พริกแดงแห้ง เครื่องปรุงมาตรฐาน ตำ เมื่อตำแหลกแล้ว นำไปทาให้ทั่วตัวไก่ ปรุงรสตามต้องการ เพื่อนในกูในกูบ่า ทาให้ทั่วตัวไก่ เมื่อทาจนทั่วตัวไก่ พักไว้ สามสิบ นาที เมื่อหมักเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไป <laughs> ต่อไป
อืม ไก่ตัวนี้คุ้นๆวะ
ยังคือว่า กินน้ำกันบ่
เอาเอาปลาสนะกำลังหิวพอดี
ปลาเฮา
ปะ
กิน
กิน ปาดคือเสียบแต่เข็บ
แน่นอนบ่ล่ะ
อืมเอาไก่มาใส่เข็บ
อยู่ป่าบักแตงอะเด้
หืม
ไก่ตัวดำๆน่ะแหม
ห่วยไก่ข่อยตัวน่ะ
หือ
มึงตาย มึงตายมึงตาย